ที่ตัดสินใจออกจากงานพ่อไม่สบาย แม่ต้องดูแลพ่อด้วยแล้วก็ขายของด้วย เราเลยคิดว่าออกจากงานดีกว่า เพื่อจะมาช่วยที่บ้าน ก่อนหน้านี้แม่ก็จะเป็นคนดูแลร้านไปซื้อของจัดของเข้าร้าน แล้วก็ขายของเองเลยอยากจัดระบบร้านใหม่ หลังจากที่เข้าร่วมโครงการมิตรแท้โชห่วยสินค้าหลากหลายมากขึ้น มีสินค้าที่ตรงกลุ่มเป้าหมายที่ลูกค้าเขาต้องการทำให้ร้านค้าของเรามียอดขายเพิ่มขึ้น จากรายได้หลักพันเพิ่มเป็นหลักหมื่นต่อวันค่ะ สวัสดีค่ะพี่แต้มนะคะ จากร้านคลองช้างช็อปค่ะ ร้านค้าเปิดมา 30 กว่าปีแล้วค่ะ ที่ทำงานประจำแล้วก็ได้ลาออกจากงานเพื่อมาช่วยแม่ที่ร้านเพราะช่วงหลังคุณพ่อไม่สบายก็ได้มาช่วยดูแลคุณพ่อด้วยค่ะ แล้วก็ช่วยดูแลร้านไปด้วย ก่อนหน้านี้แม่ก็จะเป็นคนดูแลร้านไปซื้อของจัดของเข้าร้าน แล้วก็ขายของทำคนเดียวแล้วแบบมันเหนื่อยอ่ะเลยอยากจัดระบบร้านใหม่ ให้มีสินค้าที่หลากหลายมากขึ้น มีสินค้าที่ตรงกลุ่มเป้าหมายที่ลูกค้าเขาต้องการ ร้านเราไม่มีการเช็คสต็อกสินค้าทำให้ไม่รู้ว่าสินค้าไหนหมด หรือกำลังจะหมด พอลูกค้ามาซื้อก็จะไม่ได้สินค้าตามที่ต้องการไปเห็นโครงการมิตรแท้โชห่วยของแมคโคร สมัครเข้าดูหลังจากที่เข้าร่วมโครงการมิตรแท้โชห่วยทีมงานเข้ามาช่วยตกแต่งร้านทำให้ร้านค้าดูสวยมากขึ้น สินค้าเป็นระเบียบมากขึ้น โครงการมิตรแท้โชห่วยมันจะเป็นโครงการแบบปรับร้านค้าให้ทันสมัยขึ้น โดยนำระบบ POS มาช่วยบริหารจัดการสต็อกสินค้า และทำให้ยอดขายเราเพิ่มมากขึ้น จากรายได้หลักพัน เพิ่มเป็นหลักหมื่นต่อวันค่ะทำให้เรารวยมากขึ้นด้วยค่ะ ลูกค้าเยอะขึ้นเป็นเพราะสินค้าเรามีเพิ่มมากขึ้น หลากหลายขึ้น เหมือนพวกอาหารแช่แข็งก็มีบางคนไม่ได้ออกไปตลาดก็ได้มาซื้อที่นี่ค่ะ เขาแนะนำเหมือนสินค้าตัวนี้ขายดีนะลองเอามาดูไหมเวลาสั่งสินค้าก็สั่งผ่านเซลล์ได้เลยค่ะ มันก็สะดวกมากมารับออเดอร์แล้วก็มาส่ง เหมือนสินค้าในร้านเราอ่ะมันหลากหลาย และบางตัวถ้าเหมือนเราไปเลือกซื้อบางทีเราก็อาจจะได้ไม่ครบ แต่ถ้าเหมือนว่าสั่งผ่านเซลล์เราก็จะได้ครบไม่ต้องเหนื่อยที่ไปซื้อเองด้วย มันก็มีความแตกต่างค่ะ งานของเราเองอ่ะเราจะมีอิสระมากขึ้น ได้ใช้ความรู้ที่เรียนมาก็ใช้กับร้าน เพราะว่าพี่ก็จบเกี่ยวกับการตลาดมาค่ะ ได้แบบมีจัดโปรโมชั่นสินค้าอะไรเพิ่มมากขึ้นค่ะ ร้านของช้างช็อปของเราตั้งอยู่หมู่ 9 ตำบลบางเหลียง อำเภอควนเนียง จังหวัดสงขลา เปิด 6 โมงเช้าถึง 2 ทุ่ม อย่าลืมมาแวะชมสินค้ากันนะคะ สมาร์ทมิตรแท้โชห่วยรวยไปด้วยกันกับแมคโคร